อม โค้งมา ถ้าบ่นั่นกับเขาเนี่ย
อืม
โค้งเมตรเท่าตั้งสั้นเมตรเท่านี้ให้มัน
ตั้ง ให้พอดี
อืมให้มันอย่าให้มันตั้งที่เกินกับเขาเกิน อืม นี่เขาเนี่ย เนี่ยเบ็ดเนี่ย เขาเนี่ยแล้วเนี่ยถึงเกตแล้วเนี่ยไม่ให้มี
อืม แห้งพด
อืมแหงโคตร
ลงพอดี
อืมต้องเอาให้มัน
นี่เรา มากรีดยางกันครับลองดูวิธี
เอาอันไม่อยู่ของต้องโลกเอาอันอย่างที่ติดน้านี่ออกมาแล้วมีดเหมือนที่เขา จิ้มทีนี้เอาเล่มใส่จิ้มกระดกขึ้นหน่อยหนึ่งก็ลากมา
อืม
ถ้าเห็ดชาก็ลากขึ้นลากโค้งมา
อืม
ถ้าหู้มันสำนานเขาปีนไหวแล้วเขาก็ดึงชัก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 
ขีดเดียวจบเลย
อืม นี่ที่บ่อนั้นเขาก็คอยดึงนะคนย่านเขา
อืมโรงงานก็จำครับ
อ่าย่านมันเข้าเกณฑ์
อืม
ก็ต้องค่อยๆดึงนะถ้าอันปิ่นแล้วก็ต้องดึงไว้
อ๋อมันมี
ถ้าปิ่นแล้วก็ดึงไว้ใช่ไหม
อืม
ชึบ จบ ประมาณครึ่งลิ้นมันมันกระบอกอันย้อยหลุมดิน
อืม
อันถ้า
โดนมาเนี้ยเป็นชั่วโมงนึงที่ไปเบิดอ่ะ
อืม ดึงนี่
อืม
อันถ้าสำนานแล้วก็ดึงไว้ชอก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 
อืม
ก็ไป
อืม งั้นยางที่มันค้างอยู่
อืม
ดึงทิ้งดิบ่ดึงใส่กระโปรงไว้ด้วย
ถ้ามันมีอันเนื้ออย่างนี่ให้บ่เอาแต่ถ้าบ่มีอันเนื้อไม้หรือเนื้อเปียกอย่างนี่ก่อนเขาบอกบ่ให้เอาขี้อย่าง
อืม อ๋อ
ขี้ไม้ อืมนี่แค่ดึงเอาเนี่ย ถ้าเขาบ่หิขึ้นซะนี้แล้วเขายอดน้ำกรดเขายอดยา จิ้ม จิ้มเข้าซะนี้แล้วก็ดึงถ้าเห็ดบ่เปลี่ยนเหี่ยวก็คอยลากมาซะนี้
อืม
ซะนี้
ใครทีละน้อยอ่ะ
อืมนี่นี่มันก็อีซ้วย
อืมขยับเยอะก็บินเกาะเลยยุงก็ได้
เป็นเนี้ยมืดปึ๊ดนะแต่มือเป็นดีนะต้องทำงานตัวเดียวอ่ะ
กลางคืนได้ไล่คือกันนึกว่า
กลางคืนบ่ไล่คือกลางวันหรอก
อืม อืมปลาลงๆพัดมีเนาะพัดปลาข้าวโพดบ่มี
อืม อืม
นี่ครับมันก็จะย้าย ย้ายลงเรื่อยๆครับตามรางแล้วก็ตกลงมาในกระโปรงนะครับ นี่คือยาง แต่ก่อนบรูเห็นเขาบอกไปเก็บขี้ยางนะว่าขี้ยางที่มันหล่นตามพื้น
ไม่พูด
<laughs> คืออันนี้อันที่เอาไป
มาเก็บเอาดิ
แบบเซตๆเขาบอกเอาอะไรเงี้ย
อืม
ได้ยินเขาเอ่ย
อันถ้าน้ำแค่เขาอีดไฟห้อยจะดีเข้าไปเฮใส่ห้างไปห้อม
อืม
เอาน้ำมานี่เอาก้อนอันนี้คือเอิ้นก้อนยาง
อืม
เอาเอาก้อนยางก้อน โมเมนเอาน้ำ
อ๋อ นำไปเห็นนะไป
น้ำมันเข้าไปเพชรอย่างแผ่นมั้ยเนี่ย
อืม
เข้าไปลงตึ้งไปกวน
ไปราคาคนละราคา
เออ ค้อนกันเนี่ย
อืม
ครึ่งกันค้อนกันทั้งหมดละคามนะถ้าปิดอย่างแผ่นเนาะ
อืม
ตอนนี้บอกให้ออกทุกอย่างเนี่ย ออกเนี่ยตัวยังไงต่อ
ส่วนก็น้อยนะ อ๋อนี่ที่เคยคิดไว้
อืมเนี่ยมีคิด
เริ่มเป็นอันนี้แหละ
เริ่มหุ้มแล้ว
อืมได้หลายปีอยู่มัน
อืม
เป็นสิบปีมันบ่
กูเนี่ยสิบปีสิบปีนี่ปีปีนั้นที่ที่ลูกมาเขียนกระโปะซอยนั่นเนี่ย
อืม
อันนี้มากรีดนะแล้วมันนี่มันบดปี
กี่ก้อนเนี่ยจ้ะ
อืมเขาฤดูอันนั้นแล้วเขาใส่ที่จะมันลมกรีดไปซื้อนะ
อืม
นี่มาอันเขียนกระโปะ
นึกว่าคิดได้ครั้งเดียวแล้วก็จบ
บ่
ได้เรื่อยๆสิ
อืมฮะหูอันมือดีฝีมือดี เนี่ยหุ้มดีงามดีเขาก็กรีดรอบสองก็กรีดง่าย
อืม
อันที่เนี่ยบ่หุ้มหันเขาก็กระยกกระยน มันก็บ่ให้ฮึกเกต ถ้ามันบ่หุ้มลง มันกรีดอีกบ่ได้
อืม
อืมอืมแล้วก็คน
คนอืม
เนี่ย คนบ่คนสามสี่รอบคนเนาะอืม
อ๋อ บางอันบ่ได้เฮ็ดไว้แบบนี้เด้
อืม
ไอ้อย่างนะบางอันบ่ได้ความง่ายไว้แบบนี้ เราใส่ไปซื่อๆนี่แหละจ้ะ
ตามใจแล้วก็ต่ำต่ำต่ำให้บ่หันก็จับยันให้ก็ได้นะเป็นอย่างอื่นนะให้น้ำกรดลง
อ๋อ ไม่คือกัน
หันหาบ่อน
โดนมือเป็นยังบ่นะน้ำกรดเนี่ย
มาถึงแม่หมอ
อืม
ยันไปให้ก็ได้นะฮะบ่ขุนยันไปนี่
อ๋อ
ก็ค้นมัน
อืมให้ยางมันแข็งเผื่อฝนตกมามันจะไม่ได้
อืมให้อย่างมันแข็งคนตกมา อืม
อืม
อันถ้ามันขนง่ายให้ก็คนเอา
อืม
จับคน ยศประมาณนี้นะนะอย่างน้อยก็ยอดเกิดประมาณนี้
อืม
ไล่ก็ใส่ไล่เทให้น้ำอย่างไล่
โอเค
เดี๋ยวยอด
ได้หลายแถวบ่นะที่อยู่กับมือไหม
ฮะ
ได้หลายแถวบ่
ไหน
เนี่ยในกระปุกเนี่ย หรือว่าเบิดเลย ได้
อันเนี้ยบ่เบื่อดอก
อ๋อ
วัดนี้ก็ได้ประมาณ บ่ครึ่งบ่ครึ่งครึ่งนะว่าประมาณครึ่งนะเพราะว่า
อ๋อ สี่ห้าแถวเลย
ซองวัดนี้อืมซองวัดนี้ อันที่มันซึมลงขึ้นนี่เราที่ตะแคงก้อนยางขึ้นตะที่มีน้ำตรงที่เขาอีกขนง่ายถ้าเขาได้ตะแคงไว้อะ
อ๋อ โอ้บ่ได้แข่งจากกันเด้อ
อืมถ้าบ่ได้แข็งน้ำมันที่ซึมลงก้นหุ้นโหนั่นเอา
ต้องเขย่าเหรอ
เอาเขย่าเอาอืม
อืม
เนี่ยอันก็ค้นขึ้นแล้วนะ
อืมมัน
เดี๋ยวแข็ง
มันกดทำให้แข็ง
มันกดเหรอ ทำให้ก้อนยางแข็งจับตัว
ทำให้ ตัวง่าย
ตัวนี้นะถ้ายางมันออกน้อยใช่ไหม
ถ้าเราไม่ทำไว้ฝนตกมามันจะเสียอ๋อ
น้อยใช่ไหมมันขนบ่ได้เขาต้องชนิดชนิด
เขย่า
อืมมันอยู่ในก้นเหรอมันซึมลงก้นเหรอ
อืม
นี่ตะแข็งขึ้นให้มันยอดง่ายใช่ไหม
อ๋อ
น้ำบ่ได้ตะแข็งน้ำบ่ได้บ่ได้แข็งใช่ไหมยำอีหลงอยู่ก้นเหรอ
ส่วนมากอยู่แต่แบบนี้ทุกๆอืม
อืมทีนี้ยันเอา จะพ้น ก็เหลือ